สนับสนุนโดย
กลับมาพบกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับแหมเรื่องราวของเรากำลังเข้มข้นขึ้นเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าพี่จุ๋มนี่ถึงขั้นประกาศท้าทายตัวเองนะว่าถ้าดีจริงเดือนแรกฉันต้องขึ้นตำแหน่ง
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ
นะจะให้ฉันมาไต่ตำแหน่ง สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฉันไม่เอา
ค่ะ
แล้วฉันจะไม่ลงทุนด้วย
ใช่ค่ะ
ไหนๆก็ฟังเข้ามาเขาบอกไม่ต้องลงทุน
ค่ะ
จะดูซิว่าจะได้จริงหรือเปล่าพูดง่ายๆสั่งเมื่อไหร่ฉันค่อยไปซื้อสั่งเมื่อไหร่ฉันค่อยไปซื้อเอาละถึงเวลาจริงๆเหตุการณ์เป็นยังไงฮะจากที่ตั้งใจไว้
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เมื่อตั้งใจนะคะ ดิฉันก็เริ่มต้นจากการถามว่าดิฉันมี
ครับ
มี มีร้านค้าใช่ไหมคะ
ครับ
มีร้านค้าปุ๊บเนี่ย ลูกค้าเข้ามาซื้อของก็เป็นลูกค้าในหมู่บ้านนะคะ กับญาตินะคะ ที่เรารู้จักนะคะ
ครับ
เข้ามาซื้อของดิฉันก็เริ่มนำเสนอเรื่องกิฟฟารีน
ครับ
นะคะ เอาแคตตาล็อกค่ะเอาเอาแคตตาล็อกให้ลูกค้าดูว่ามีผลิตภัณฑ์นี้นะ
ครับ
ผลิตภัณฑ์นี้นะ เขาก็ดูนะคะ เขาก็ดู เพราะว่ามันเป็นคนละแบรนด์กับที่วางในร้าน
ครับ
นะคะ เมื่อเขาดูเขาก็สนใจ พอสนใจดิฉันก็เล่าให้เขาฟังว่าราคาเต็มเป็นแบบนี้เนาะนะคะถ้าทำบัตรส่วนลดเหลือเท่านี้ค่ะ
ครับ
แล้วก็เล่าอีกว่าถ้าคุณซื้อสินค้าเนี่ยผ่าน พันห้าร้อย เนี่ย คุณก็จะได้ประกันอุบัติภัยแสนสองนะ
ครับ
แล้วคุณจะมีเงินปันผลอีก สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ค่ะ
ครับ
เป็นจุดเปิดที่ดิฉันรู้แค่นี้และเล่าแค่นี้นะคะกับผู้บริโภคที่สนใจผลิตภัณฑ์
อืม ครับ
แล้วก็ชวนนะคะ ชวนคนที่ใช้สินค้าในช่วงนั้นนะคะ ดิฉันจำได้ว่าดิฉันทำงาน เอ่อ สมัครประมาณวันที่ สิบแปด กุมภา
ครับ
นะคะ แต่ดิฉันปิดงาน เอ่อ วันที่ ห้า มีนาให้ผ่านในตำแหน่ง
อืม
Gold Star นะคะในตำแหน่ง
ครับ
Gold Star ถามว่าจากที่คนใช้ของคนหนึ่งไม่ต่ำกว่าคนละ พันห้าร้อยแต่ดิฉันมีองค์กรผู้บริโภคประมาณ
ครับ
สามสิบ ท่าน
อืม
สามสิบ ท่านนะคะ
ในเดือนแรก
เดือนแรกค่ะ ดิฉันทำงานแบบนี้ค่ะเพราะบอกว่าดิฉันไม่ลงทุน
ครับ ครับ ครับ
ดิฉันหาผู้บริโภคที่
หาจากไหนครับ
ก็ในหมู่บ้านล่ะค่ะ
ครับ
ในหมู่บ้านลูกค้าที่เป็นลูกค้าคือเราก็เหมือนลูกร้านค้านี่ก็จะเป็นร้านค้าที่แฟนคลับใครคนนั้นก็จะมาใช้บริการถูกไหมคะ
ครับ
ก็จะเล่านะคะ ก็ได้ สามสิบ ท่าน สามสิบ ท่านซื้อใช้ปุ๊บเนี่ย ทำให้ดิฉันผ่านยอดตรงนี้ได้
ครับ
นะคะ ขึ้นเป็นตำแหน่ง Gold Star นะคะ Gold Star ตอนนั้นตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นว่า เออฉันทำได้
ครับ
มันเป็นการเหมือนเหมือนวัดตัวเองว่าทำได้
อ้าวตอบโจทย์เลยทีนี้
นะคะ ตอบโจทย์นะคะ
เราท้าทายเอาไว้ปรากฏว่าได้สามสิบคนตอนนั้นเนี่ยเหมือนกับเราเองก็เพิ่งรู้จักกับธุรกิจใหม่ๆแต่ตอนไปชวนทำไมชวนได้ทั้งสามสิบคนเคยสังเกตไหมว่าเพราะเหตุผลอะไรทำไมสามสิบคนนั้นจึงตัดสินใจสมัคร
ใช่ค่ะ ถูกต้อง คือตัวดิฉันเองเนี่ยเวลาเล่าสินค้านะคะ คือตอนนั้นในแบรนด์กิฟฟารีนเนี่ยคนก็เริ่มรู้จัก แต่ก็รู้จักไม่มาก แต่เอ่อเราเป็นคนที่ค่อนข้างจะ ถ้าเรานำเสนออะไรเนี่ยเขาจะเชื่อมั่นเรา
ครับ
นะคะ คือเราไม่ใช่คนที่ว่าแบบนักขายที่ขายหลายๆแบรนด์นะคะ
ครับ
เป็นคนไม่ได้ทำแบบนั้น ดังนั้นเขาเชื่อถือเราหนึ่ง แล้วเราก็ให้เขาดูสินค้าเขาเขาสนใจในผลิตภัณฑ์ด้วยแล้วก็ผลใจอยากได้ประกันอุบัติภัยด้วย
ครับ อืม ครับ
นะคะ เขาได้ตัวนี้มา ก็เลยกลายเป็นว่าจากแค่ผู้บริโภค สามสิบ ท่าน
ครับ
กลายเป็นเราขึ้นมาตำแหน่งที่ว่าเป็นตำแหน่ง Gold Star
ครับ
นะคะ ตรงนั้นถามว่าพอตรงนั้นพอผ่านมาก็เห็นคำว่าสลิปเงินเดือน จนเอ็ดเขาตอนนั้นไม่ได้ทำงานมาหลายปีเนาะ
อา ครับ
เราไม่เคยคำว่าสลิปเงินเดือนชื่อเราอ่ะ
ครับ
เราก็มีความรู้สึกว่าพอเราเจอเราตื่นเต้น
ครับ
เราตื่นเต้นปุ๊บเราก็ก็ happy ก็เดินไปหาสามีนะคะไปหาสามีเพื่อจะให้สามีชื่นชม
ครับ ครับ
นะคะ แต่ท่านชื่นชมมากเลยค่ะ
ครับบอกว่าไงครับ
ท่านบอกว่าเรื่องของเธอ
เออ
เธอไม่ enjoy เลยค่ะ ไม่มีความรู้สึกอะไรกับเรา
ครับ
แต่เราบอกเอ้ยไม่ได้ ไม่ได้เลย ฉันจะลองทำต่อ
ครับ
นะคะ กลายเป็นว่าเดือนต่อมา สามสิบ ท่านนั้นนะคะ ได้บริโภคซ้ำ
ครับ
บริโภคซ้ำทำให้เรามีรายได้ขึ้นมาถึง เจ็ดพันห้าร้อย
อืม
นะคะ ครั้งแรกที่เราขึ้นเราได้ประมาณ สองพัน กว่าๆนะคะสองพันกว่าๆถูกต้องค่ะเป็นเป็นเดือนแรก
ครับ เพราะมันเป็นเดือนแรกเองนะ ครับ
พอเดือนต่อมาเราได้ เจ็ดพันห้าร้อย
เอาไปให้สามีดูอีกไหมครับ
ให้ดูอีก เขาก็เริ่มเริ่มมองค่ะ แต่เขาก็ยังยังเก็บอาการ
ทีนี้พูดไหมว่าเรื่องของเธอ
เอ่อไม่พูดแล้วค่ะแต่แต่ไม่พูดแล้วเรื่องของเธอค่ะเออเริ่มแล้วค่ะใช่ค่ะ
ไม่พูดเดือนแรกพูด เอ่อ ตอนนี้เริ่มไม่พูดแล้ว เออเริ่มเห็น เจ็ดพันห้าร้อย
เริ่มว่ามองเห็นนะคะแต่เดือนที่สามเป็นเดือนที่ดิฉันเก็ตในในธุรกิจนี้ตรงที่ว่ามีน้องคนหนึ่งนะคะ
ครับ
ที่เคยทำงานในบริษัทเดียวกันนะคะ แล้วเขามาทำจ็อบขับวินมอเตอร์ไซค์หน้าร้านนะคะ
ครับ
แล้วเขากำลังจะชวนเราอะไปดูธุรกิจต่างชาติพี่จุ๋มครับ
อา
พี่จุ๋มสะดวกไหมเออผมอยากชวนพี่จุ๋มขับรถไปดูเอ่อเอ่อไปเที่ยวพัทยานะคะแล้วก็ถามเขาว่าคืออะไรเล่าพี่ฟังซิพอเขาเล่าปุ๊บว่าเป็นธุรกิจต่างชาติ
อืม
บอกน้องลองมาดูนี่สิคะ ตอนนี้พี่ทำธุรกิจของคนไทยในแบรนด์กิฟฟารีน แผนการตลาดเป็นแบบนี้ หนึ่ง บาทคือ หนึ่ง พี วี นะคะนะคะเนี่ยนี่คือผลงานที่เราจะทำได้
ครับ อืม
เชื่อไหมคะ จากตรงนั้นน้องเขาเห็นภาพว่าตัวจุ๋มเองเนี่ยเป็นผู้หญิงทำงานโดยทำงานคนเดียวแล้วก็ทำงานโดยโดยที่ถามว่าไม่ไม่มีภูมิหลังเรื่องการทำทางด้าน
ครับ
marketing ทางด้านนี้
ครับ
เขาก็มีความรู้สึกว่าเขาต้องทำให้ได้
ครับ
กลายเป็นเดือนที่สามเขาขึ้นตำแหน่ง Gold Star เหมือนกัน
อืม
พอเขาขึ้น Gold Star เดือนนั้นที่บ้านก็เป็นวิกฤตอีกค่ะ คุณแม่ป่วย
ครับ
ต้องไปดูแล ไม่ได้ทำกิฟฟารีน ต้องบอกว่าไม่ได้ทำนะคะ
อืม
ไม่ได้ทำเลย แต่ปรากฏว่ารายได้ช่วงนั้น เดือนนั้นมีรายได้ถึง แปดพันเก้าร้อย
ทั้ง ๆ ที่ไปดูแลคุณแม่
ใช่ค่ะ
ครับ
นะคะ มันเป็นมันเป็น curve ที่ถามว่ามันมันเป็นการก้าวกระโดดใช่ไหมคะ มันก้าวกระโดดเลยอ่ะจาก
ใช่
สองพัน up
แล้วเรากำลังสังเกตอยู่
ค่ะ
ว่าอาชีพนี้เนี่ยรายได้ในขณะที่เราไปดูแลคุณแม่มันมาจากไหน
ใช่ค่ะ
ได้คำตอบไหมครับ
ได้คำตอบว่าวันนี้เราต้องชวนคนใช้สินค้ารู้แค่นั้นค่ะ
ครับ ครับ
ชั่วโมงนั้นที่ทำงานรู้แค่นั้นเองนะคะ
เหมือนกับเป็นเครือข่ายของผู้ใช้สินค้า
ใช่ค่ะ
มันพูดง่ายๆ แม้ไม่ขาย แต่เครือข่ายเกิดการบริโภค
ค่ะ ใช่ค่ะ
นั่นหมายถึงเรามีรายได้
ถูกต้องค่ะ
ครับ แต่สินค้าก็ต้องขายตัวเองได้ด้วย
ถูกต้องค่ะเขามีการซื้อซ้ำกัน
ครับ ครับ
นะคะ พอถึงช่วงนั้นนะคะ ระยะนั้นพอหลังจากนั้นมาไม่นาน ดิฉันก็เริ่มต้องมีการหาเคสตรงที่ว่า หนึ่ง ร้านที่เปิดอยู่ที่ปากเกร็ดนนทบุรี
ครับ
นะคะ ตัวดิฉันเองเนี่ยพักอยู่ในค่ายนะคะนี่คือที่ทำงานของ
อาครับ
ของ ของสามีนะคะสามีเป็นจ่าสิบเอกที่นั่นนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ก็มีความรู้สึกว่าลูกเรียนอยู่อนุบาลสามเสน แล้วเราอ่ะไปขาไปทำการค้าอยู่ที่นู่นนะคะพอกลับมาเรามีความรู้สึกว่าความเป็นครอบครัวมันไม่เป็นละ
ครับ ครับ
มันเป็นการที่วิ่งกันตลอดเลย ตัวดิฉันก็ตัดสินใจนะคะตัดสินใจเอาตึกเนี้ยให้คนเช่า
อืม อา
ญาติพี่น้องรอบข้าง โอ้โห เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เธอคิดอะไรสมองซีกไหนเป็นคนสั่งเธอ
ครับ อา
เออเป็นเขาเหมือนกับเรา
ครับ
เราเป็นอะไรไปอ่ะ มีร้านอยู่ทำไมไม่ดูแลแต่ทำไมมาวิ่งขายผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางในแบรนด์กิฟฟารีน
ครับ ครับ
นะคะ แต่ดิฉันก็ตัดสินใจค่ะ ตัดสินใจให้เช่าไปเลย
ครับ
ชั่วโมงนั้นเช่าไปเลย
ครับ เด็ดขาด
เด็ดขาดค่ะ เด็ดขาด
<chuckles>
แล้วก็กลับมาดูครอบครัว
ครับ
แล้วก็ทำงานนี้ควบคู่ไป
เหมือนกับเราเองเราก็คิดว่าการอยู่กับครอบครัวน่าจะเป็นสิ่งที่ดี
ถูกต้องค่ะ ดิฉันถือว่าครอบครัวเป็นหัวใจดิฉันจะไม่ทำงานโดยที่ทิ้งครอบครัว
ครับ
แต่ถามว่าใช้เวลาที่เหลือจากที่เราให้ครอบครัวแล้ว เราเอาเวลานี้มาทำจ็อบของเรา
เราก็ให้คนเช่าตึกไป
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็ได้อยู่กับครอบครัวด้วยแล้วก็มาทำกิฟฟารีน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า
แรกๆก็มีความรู้สึกว่า โอ้ เรามีรายได้ช่วยครอบครัวสักเดือนละหมื่นอัพก็โอเคเนาะ
หวังแค่นี้
แค่นั้นค่ะ โปรเจกต์นั้นคือแค่นั้นเอง
ครับ
นะคะ อยากได้แค่นั้นเอง
โทษนะครับ ตอนทำมินิมาร์ทเคยประมวลผลไหมว่าแต่ละเดือนน่ะกำไรสุทธิจากการทำมินิมาร์ทของเรา
ค่ะ
อันนี้ถามได้ไหมเคย
ค่ะได้ค่ะ
เคยเคยลองประเมินเล่นๆไหมว่าตอนนั้น
ประเมินเล่นๆถามว่าจริงๆนะคะ มันค่าเฉลี่ยมันไม่ลงตัวหรอกค่ะ เพราะว่า
เพราะว่ามันหมุนไปหมุนมา
ถูกต้องค่ะรายได้
ได้ได้กินได้อยู่
ถูกต้องค่ะ จะตอบมาว่าเป็นเน็ตสุทธิตอบไม่ได้
ไม่ได้
ตอบไม่ได้
รู้แต่ว่ากินอยู่ในนั้น
ถูกต้องค่ะ
ส่วนใหญ่คนเปิดเป็นแบบนี้หมดเลยนะ
โอ้โห มันเป็นโปรเจกต์
มันตอบตอบ ตอบไม่ได้หรอกเดือนนึงได้กี่บาท แต่รู้ว่าได้มา อันนี้ของมาส่งก็เอาเงินขาย
ใช่ค่ะ
จ่ายไป
วันที่ของมาจ่ายนะหมดไปแล้ว
ได้ของเข้า เออ
หมดไปกี่หมื่นไม่รู้
เหมือนเงินมันหมุนอยู่ในนั้นแต่พอมาทำกิฟฟารีนปั๊บมันรู้เลย
ค่ะ มันมองเห็นภาพ
เน็ต เน็ตได้เท่าไหร่ต่อเดือน
ค่ะใช่ ใช่ค่ะพอมาเจอตรงนั้นปุ๊บนะคะ
ครับ
แล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งนะคะ คือตอนนั้นดิฉันรับเงินแบบเงินสดนะคะ ก็ครอบครัวก็ขับรถไปรับ ไปรับ เอ่อ ไปรับเงินปันผล
ครับ
พอรับเงินปันผลลูกชายคนเล็กอะค่ะ ก็เป็นมีเรื่องขำอีกว่า พอเห็นปุ๊บ พอเรารับเงินสดเราก็ส่งให้เขาอยู่หลังรถ อ่ะหนูดูลูกเงินกิฟฟารีน เขาตกใจเขาบอกแม่ครับ
อืม
กิฟฟารีนนี่ให้เราจริงๆนะแม่นะ
อ่า
พอรถไปติดไฟแดงใช่ไหมคะเขาบอกคุณแม่ครับ
ครับ
ไปชวนมอเตอร์ไซค์คันนั้นสิ ให้เขาทำกิฟฟารีน
เออ
เลยบ้านเราก็เลยเหมือนมี
เออ
เหมือนเป็นกิฟฟารีนไปโดย โดยตั้งแต่ตั้งแต่ลูกนะคะ
ครับ
แล้วก็สามีก็เริ่ม เริ่มแล้วค่ะ เริ่มมองเห็น
อ่าจากจากเดิมที่พูดว่าเรื่องของเธอ
ค่ะเริ่ม
นะ เขาเขาเริ่มมองเห็นแล้ว
เริ่มมองเห็นแล้วก็ขับรถให้ดิฉัน
คือเขาเห็นว่า เราให้คนเช่าตึกไป
ค่ะ
แต่เรามาทำ Giffarine เนี่ยเขาก็เริ่ม
ค่ะ
happy มากขึ้นนะไม่ anti
ใช่ค่ะ ไม่แอนตี้ค่ะ
แต่ก็ยังไม่ได้ช่วยในช่วงแรกแต่เขาก็เห็นเราทำแล้วรู้สึกรายได้มันดี
ไม่ได้ช่วยค่ะ เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะคะเขาก็ตอนนั้นดิฉันขับรถเองไม่ได้ดิฉันก็จะอาศัยเขาเวลาเสาร์อาทิตย์หรือว่าช่วงเย็นซึ่งเขาไม่ติดงานราชการ
ครับ ครับ ครับ
นะคะก็จะมาช่วยขับรถให้นะคะเราก็จะทำงานกันคือตัวดิฉันเองไม่ได้ทำงานแบบทิ้งครอบครัวไปเลยแล้วไปต่างจังหวัดไป work กันแบบนั้นดิฉันไม่ได้ทำ
ครับครับ
นะคะดิฉันจะดูแลลูกค้าอยู่ภายในกทมปริมณฑลนะคะช่วงแรกดูแลผู้บริโภคค่ะ
ครับ
แต่พอต่อมาต่อมาผู้บริโภคเหล่านั้นก็เห็นความเปลี่ยนแปลงของตัวดิฉันเองตัวดิฉันเองเนี่ยพอเปลี่ยนแปลงปุ๊บเขาก็เริ่มมองและเขาก็อยากทำตาม
ครับ
ทีนี้มันก็กลายเป็นทีมขึ้นมา กลายเป็นทีมขึ้นมามีหลายอาชีพนะคะมีตั้งแต่เด็กวัยรุ่นมีตั้งแต่ผู้ใหญ่อยากมีรายได้เพิ่ม
อืม ครับ
มีกับคนที่บอกอยากเปลี่ยนอยากเปลี่ยนเอ่อตัวเองซึ่งอยากมีอะไรในอนาคตที่มั่นคง
ครับ
มันก็เริ่มเป็นทีมขึ้นมาช่วงนั้นก็สามีก็เริ่มมาเป็นถามว่าเป็นที่ปรึกษาเป็นคนให้กำลังใจดีนะคะเอ่อมาช่วยตรงนั้นได้
อา แล้วเขาช่วยแนะนำคนให้ไหมครับ?
แนะนำเนี่ยเอ่อก็ไม่มากค่ะแต่เพียงแต่ว่าชี้เป้า
ครับ เออ อ่า ชี้เป้า
ชี้เป้าเอ้ยคนนั้นน่ะนะเธออะไรก็เปิดเปิดว่าเออแฟนทำกิฟฟารีนนะแต่เราอ่ะจะเข้าไปคุยต่อ
ครับ ครับ ครับครับ
นะคะเขาก็ช่วยงานมาตลอด
ครับ
นะคะ
ตอนนี้ก็เรียกว่าเขาก็เป็น Giffarine แล้ว
ใช่ค่ะเขามองเลยค่ะว่าตรงนี้เป็นกลายเป็นจุดจุดหนึ่งที่ถามว่ากิฟฟารีนเนี่ยกลายเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนะคะเพราะเรามีชีวิตคำว่าข้าราชการข้าราชการยอมรับว่าดิฉันภูมิใจ
ครับ ครับ ครับ
นะคะอยู่ในครอบครัวนี้แต่ดิฉันต้องการเติมเต็ม
ครับ
นะคะดังนั้นสองอย่างพอมาแมทกันดิฉันมีความสุข
เอาละครับท่านผู้ชมครับ
นะคะ
ต้องถือว่าชีวิตเริ่มลงตัวแล้ว
ค่ะ
นะ โจทย์ใหญ่ที่ตั้งเอาไว้เริ่มจะเป็นความจริง ช่วงหน้าเราจะกลับมาคุยกันว่าจากเดิมที่เริ่มต้นคาดหวังรายได้สักเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท วันนี้ชีวิตของเธอเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อครับ